สวัสดีครับ แฟนมวยทั่วประเทศนะครับ พบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟนะครับ เป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 26 กรกฎาคม ค.ศ. 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับ กับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้นะครับ จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับ นำโดยเสี่ยสมหมาย สกุลเมตตา ใจถึงพึ่งได้ จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ เริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง JKN ในเวลา 18.15 น. เป็นช่วงแรกนะครับ ส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น. โดยประมาณ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการนะครับ เป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ มวยจากจังหวัดสงขลา ซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์ชัยโชติครับ วันนี้เจอกับทางด้านชัยชูโชค ส.แสนรัก หรือเคน ส.แสนรักนะครับ หรือจอมทองการโยธา หรือพานุรัตน์เล็กนะครับ นักชกจากจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย ส.แสนรัก ที่จังหวัดสงขลา วันนี้ชกกันในพิกัด 113 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ 115.3 ลดไป 2.3 นะครับ ส่วนทางด้านชัยชูโชค ส.แสนรักนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ 112.1 ขาดไป .9 ครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านชัยชูโชค ส.แสนรักนะครับ ก็เป็นมวยขวารุ่นพี่เข่าในเหนียวแน่น อายุเยอะกว่าครับ มาแทนสภาพเป็นรองครับ ก็เรียกว่ามาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านชัยชูโชค ส.แสนรักนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านชัยชูโชค ส.แสนรักนะครับ ก็ไปชนะน็อกทางด้าน F1 เพชรมวยไทยในยกที่ 4 เมื่อที่ 27 กุมภาพันธ์ 2516 ที่กองทัพอากาศดอนเมือง ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้น็อกให้ทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านชัยชูโชค ส.แสนรักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ วันนี้ได้สดได้กะได้เปรียบรูปร่างดีกว่าครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเทวฤทธิ์นะครับ ก็ไปพลิกชนะคะแนนไฟพยัคฆ์มวยไทยบันเทิงเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2516 ที่อ้อมน้อย แพ้คะแนนป้อมเพชร ป.นิพนธ์พันธ์ เมื่อที่ 3 เมษายน 2566 ที่ดอนเมือง ไฟต์ล่าสุดนะครับ ก็ชนะคะแนนป้อมเพชร ป.นิพนธ์พันธ์ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านขวัญชัย ส.สมหมาย หรือต่วนเป๋มวยไทยครับ นักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายมวยต่วนเป๋มวยไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่อำเภอตาลสุมนู่นนะครับ วันนี้เจอทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงหรือขุนศึก ศิษย์นายกโมดเก่านะครับ หรือเกียรติไพรินนะครับ นักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ อยู่กับเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ย่านสุขสวัสดิ์หลังบิ๊กซีนู่นแหละครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านขวัญชัย ส.สมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.9 ลดไป .9 ส่วนทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.1 ลดไป .1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันมีหมัดมีศอกสวนครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธเดินติดๆไปให้เร็วไปให้ไวน่าจะเอาอยู่ครับเสี่ยเบนการันตีครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้าน VIP นะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ3ไฟต์รวดครับแพ้คะแนนยอดมงคลพักยกเกียรติ17เมื่อวันที่31ธันวาคม2015ที่จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์2016ที่จิตเมืองนนท์ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกให้ทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรในยกที่4เมื่อวันที่17มิถุนายน2566ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับส่วนฟอร์มหลังและสไตล์การชกของด้านขวัญชัย ส.สมหมายนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงบูดุดันฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวัญชัย ส.สมหมายนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขวัญชัย ส.สมหมายนะครับก็สดจากขั้วสดจากเต้านะครับชนะคะแนนอาบาเช่เพชร40,000เมื่อวันที่26เมษายน2566ที่ราชดำเนินชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอเมื่อที่17พฤษภาคม2516ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อวันที่21มิถุนายน2516ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขวัญชัย ส.สมหมายนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับเก่าเก๋าเกมกว่านะครับผมมองว่าเข่าในเหนียวแน่นวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือพลายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยโจโจ้เสี่ยแขก PK นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์หรือวีระเดชโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับดีกรีก็เป็นแชมป์มวยรอบเพชรลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับนักชกจากจังหวัดลำปางซ้อมที่ม.การกีฬาแห่งชาติจังหวัดลำปางนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.8 ขาดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.7 ลดไป 0.7 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงมีศอกรอสวนแรงๆครับอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับต้องบอกว่าสดจากขั้วจริงๆนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเวียเอนนี่มวยไทยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2016 ที่จังหวัดสงขลาในยกที่ 4 ฝ่ายล่าสุดก็ชนะน็อกทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2016 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวยฝีมือดีครับเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านกลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านกลางปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านกลางปีน้อยนะครับก็แพ้คะแนน สิทธิชัยสเดชพันธ์เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2016 ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 266 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นกังปีน้อย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับผมมองว่าแข้งซ้ายดีแข้งซ้ายจัดจ้านวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างน้ำพองน้อยสอสมหมายหรือจตุเทพสอสมหมายนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินหรือเอนนี่มวยไทยหรือเกียรติกำธรนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด134 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.6 ลดไป 0.6 ส่วนทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.5 ลดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวามวยเข่าเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าดันแทงแล้วก็เข่าแหลมแทงเจ็บอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับก็ไปชนะน็อกโมฮอคเงาะบางกะปิในยกที่ 2 วันที่ 7 เมษายน 266 ที่วันลุมพินีแล้วก็แพ้คะแนนยอดดวงใจสจมนตรีเมื่อที่ 12 พฤษภาคม 216 ที่วันลุมพินีไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนน้ำพองน้อยสอสมหมายเมื่อที่ 21 มิถุนายน 216 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเรามาดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าดันแทงแล้วก็เคยผัดแพ้ผัดชนะกันมาวันนี้เจอกันใหม่นะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับมาเที่ยวนี้หวังมาแก้มือครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับการันตีมาครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับก็ไปชนะน็อกพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ 17 กุมภาพันธ์ 216 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกในยกที่ 1 แล้วก็มาชนะคะแนนทางด้าน2ฝั่งโขง FA กรุ๊ปเมื่อที่ 31 มีนาคม 216 ที่วันลุมพินีไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับน้องเขายืนยันการันตีวันนี้มาสางแค้นโดยเฉพาะนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ